ครับ ท่านที่ต้องการหรือสนใจที่จะเคลือบรูปนะ เคลือบรูปเพื่อรักษาสีรูปก็คือเคลือบเย็นเนี่ยนะตัวนี้ก็คือเครื่องเคลือบเย็นนะครับเครื่องเคลือบเย็นเนี่ยหน้ากว้าง12นิ้วนะ อันนี้หน้ากว้างหมายความว่าตัวลูกกลิ้งเนี่ยจะยาวมากกว่า12นิ้วก็คือท่านสามารถเคลือบรูปเนี่ยได้ กว้าง12นิ้วแต่ความยาวเนี่ยไม่จำกัดนะท่านจะเคลือบยาวแค่ไหนก็ได้ นะครับแล้วก็ วิธีการเคลือบเนี่ยก่อนเคลือบท่านก็ตั้งนะตัวนี้คือการตั้งให้ลูกกลิ้งเนี่ยสูงต่ำนะครับท่านก็ตั้งลูกกลิ้งนะแล้วก็ตั้งเนี่ยพอตั้งแล้วเนี่ยพอตั้งกดหมุนตั้งเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับท่านตั้งให้มัน เรียบร้อยให้มันโอเคให้มันได้ร่องมันได้นะครับ โอเคพอมันหนีบพอประมาณแค่นั้นแหละไม่ต้องไปหนีบแรงมากนะครับแล้วก็ เอาฟิล์มเนี่ยนะฟิล์มอันนี้ฟิล์มเงานะใส่ลงไป ใส่ไปแล้วก็กลิ้งนิดหนึ่งหมุนนิดหนึ่งมันก็จะทับก็จะดึงแน่นไว้นะครับ เนี่ยนะ ทับไว้แล้วก็จะดึงแน่นนะครับโอเคอันนี้เราก็จะเคลือบได้แล้วนะครับแล้วเราก็แกะฟิล์มออก พร้อมที่จะเคลือบ นะ งั้นฟิล์มเคลือบเนี่ย จะต้องเป็นฟิล์มที่ดีจะต้องมีความใสหนานะครับคุณภาพ เนื้อกาวดี ก็ต้องเป็นฟิล์มที่ ตรามือคู่ มาจากไต้หวัน นะครับ พอใส่รูปเข้าไปนะครับทีนี้ก็กลิ้ง เคลือบนะครับ นะอันนี้เงาวับเลย อันนี้เงาวับเลยนะครับ หนึ่งรูปที่ผมเคลือบผ่านไปแล้ว นี้ก็จะ เคลือบรูปต่อไปให้ท่านดูนะ อันนี้ ล็อกไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็แกะ ออกนะง่ายมากเลย นะเคลือบได้ง่ายมาก นะครับ เคลือบแบบชิวๆง่ายๆเลย สบายๆนะครับ รูปก็วางให้มันตรงกับกระดาษโอเค ครับแล้วก็ เคลือบ นะหลังจากที่เราเคลือบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดขอบออกนะครับ เคลือบให้ดูหลายใบเลยวันนี้เคลือบให้ดูหลายใบ นะฮะล็อกไปนิดนึง เวลาตัดฟิล์มที่เราจะเคลือบเราก็ตัดฟิล์มให้มันให้ใหญ่กว่ารูปสักข้างละนิ้วจะดีกว่า นะข้างละนิ้วอย่างน้อยเนี่ยขอครึ่งนิ้ว ให้ฟิล์มใหญ่นะอย่างน้อยข้างละครึ่งนิ้ว แต่พอบางทีไปประหยัดนิดๆหน่อยๆแล้วกลายเป็นบางทีมันเบี้ยวขึ้นมาเนี่ยทำให้รูปเสียหาย งั้นเวลาเราตัดอย่าไปประหยัดแค่เล็กเล็กน้อยเสียน้อยเสียยากนะฮะ ตัดเผื่อไว้นิดนึง อันนี้ก็ลาย <coughs> ผ้าไหม รูปวาง ฟิล์มเคลือบ นะ อันนี้เอาลาย <coughs> สามมิตินะ พอเคลือบแล้ว รูปก็จะสวย เหมาะสำหรับทำงานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรูปงานแต่ง หรือจะไปติดกระจก เพื่อเป็นม่านบางตาก็ได้เป็นมิติขึ้นมานะครับตกแต่งภายใน ได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นรูปพระรูปต่างๆได้หมดครับ สวยมาก พอเคลือบแล้วก็จะเป็นมิติที่มีความสวยภาพจะดู เป็นภาพสวยมากอันนี้เรายังไม่ได้ตัดขอบนะ ภาพสวยมาก ใส่ฟิล์มลงไปล็อกนิดนึงนะครับโอเค แกะแผ่นฟิล์มออก รูปลงมาเคลือบหมุนปุ๊บ นะ สวย คือสวยแล้วก็ยังรักษาสีรูปทำให้รูปเนี่ยสวยสด คงทนยาวนาน มากกว่าใช้กระจก ใช้ฟิล์มเคลือบเนี่ยน้ำก็เข้าไม่ได้ นะเช็ดทำสะอาดรูปได้แต่ถ้าท่านใช้กระจกเนี่ยพอมีความชื้น รูปของท่านเนี่ยเก็บไว้นานๆมันจะติดกับกระจก เวลาจะถอดรูปออกเนี่ยรูปนี้ติดกับกระจกเลยรูปนั้นจะเสีย นะถ้าระยะนานแต่ถ้าแบบนี้เคลือบแล้วเนี่ย รูปไม่เสีย ไม่มีติดกับกระจกนะครับจะรักษาสีรูปได้ยาวนานกว่ารูปก็ไม่เหลืองถ้าเกิดรูปใส่กระจกเนี่ยสังเกตนะนานๆจะมีจุด นะเป็นจุดเหลืองๆเหลืองๆนะครับแต่ตัวนี้ความชื้นมันจะ ไม่ไปทำลายนะครับก็ฟิล์มเคลือบรูปที่ดีต้องฟิล์มตรามือคู่ครับผม ตรามือคู่นะครับ ขอบคุณครับ